วิดีโอชุดนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นการแสดงเจตนารมณ์อันแน่วแน่ของทหารเรือ ที่ยังคงยืนหยัดเพื่อจะอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนแม้ในยามวิกฤตค่ะ
น้ำใจของทุกคนที่มาในวันนี้ก็ถือว่าทุกคนพร้อม ที่จะช่วยกันนะครับในช่วงที่ มีการป้องกันนะครับ เชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า
การ ช่วยเหลือประชาชน ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยเฉพาะกิจ นาวิกโยธินกองทัพเรือสามสิบสามครับ ก็โดยการ ทำอาหารพร้อมทานนะครับไปแจก กับผู้ด้อยโอกาสนะครับและก็ผู้ยากไร้ในพื้นที่นะครับ
คนสำหรับข้าวกล่องมื้อเย็นเนี่ยครับผม
ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งสำหรับการนำน้ำใจจากพี่ๆน้องๆของทุกภาคส่วนสู่บ้านบางโงในครั้งนี้ครับ
กับผม ในนามตัวแทนของชาวบ้านที่นี่ในนามผู้นำศาสนาขอขอบคุณ หน่วยงานที่สนับสนุนทุกอย่างให้ความสะดวกในวันนี้ เช่นทหาร ด้านอสม และทุกๆท่าน ที่ส่วนเกี่ยวข้อง ที่เหนื่อย ยากลำบากเพื่อประชาชนในชุมชนบ้านบางโงในวันนี้
ตรงไหนนะครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับให้มาแสดงตัว
ขอบคุณพี่ๆสำหรับ ข้าวกล่องในวันนี้นะคะ
นะครับหน้าบ้านได้ครับหน้าบ้านด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนายทหาร ในครั้งนี้ที่มอบข้าวให้ค่ะ
สำหรับ ในห่วงนี้นะครับ ซึ่งเป็นห่วงที่ยังมีการแพร่ระบาดอยู่ หน่วยก็ขอความร่วมมือไปยังประชาชนนะครับ ให้มีมาตรการในการป้องกันตนเอง ในการสวมแมสในการล้างมือ แล้วก็การเว้นระยะห่างครับ
โควิดยังไม่จบนะคะ พวกเราทุกคนต้องออกมาช่วยกันค่ะ